ตอนที่ 23 อาจารย์คนใหม่ และเจ๊ผู้คลั่งแร่แปรธาตุ ห้องอาคมชั้น 3 เขตฝึกพิเศษ หลังเลิกคาบเรียน ซิกม่าเดินตามคำสั่งของศาสตราจารย์มิลวินมายังห้องอาคมพิเศษ ที่ประตูเป็นวงเวทโบราณซ้อนทับเป็นชั้น ๆ ประตูเปิดออกช้า ๆ เสียงกลไกเวทหมุนดัง “ครืด ครืด” กลิ่นน้ำยาแปลกประหลาดลอยแตะจมูก กลางห้องคือโต๊ะทดลองเต็มไปด้วยขวดยา หลอดแก้ว หม้อหลอม และวงเวทปรุงธาตุหลากหลายสี ศาสตราจารย์มิลวินยืนรออยู่แล้ว เธอยิ้มบาง ๆ "ยินดีที่เจ้ามาเร็วดี ซิกม่า ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยเด็กพิเศษอย่างเจ้าเรียนกับชั้นปกติ" ก่อนซิกม่าจะตอบอะไร เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกมุมห้อง การปรากฏตัวของอาจารย์พิเศษ หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง ผมสีบลอนด์ม้วนเป็นลอนยาวสยายปลายผมแต่งสีแดงเพลิง ริมฝีปากสีสด ดวงตาคมวาวราวกับพญาเสือสาว เสื้อคลุมแปรธาตุสีดำเปิดโชว์เนินอกขาวเนียน ใต้ชื่อเป็นกางเกงหนังรัดรูปกับรองเท้าส้นสูง บนคอห้อยสร้อยเวทขวดแก้วเล็กหลายใบที่มีสารเรืองแสงต่างสีไหลวนอยู่ภายใน "โฮโฮ เจ้านี่เองนั่นน่ะเหรอ เด็กหนุ่มไร้ท่าที่อาจารย์พูดถึง" เสียงเธอทุ้มนุ่มแต่แฝงความยียวน "ข้าแคลิสตรา วอลเคนไฮม์ อัจฉริยะสายแปรธาตุ เจ้าเรียกข้าว่า อาจารย์แคสก็พอ" เธอก้าวเข้ามาใกล้ ก้มตัวลงต่ำจนซิกม่าเริ่มถอยหลังด้วยสัญชาตญาณ แต่ลูมิน่ากระพือปีกลอยบังหน้าเจ้านายเหมือนปกป้อง <laughs> มีภูตแฟรี่ด้วยงั้นเหรอ น่าสนใจเข้าไปอีก ศาสตราจารย์มิลวินพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น "แคลิสตาเป็นศิษย์เก่าที่ข้าไว้วางใจที่สุด แม้จะมีนิสัยประหลาดไปหน่อย แต่พรสวรรค์ทางวิจัยและความเข้าใจการควบคุมธาตุซ้อนทับไม่มีใครเทียบได้ การทดสอบเล็กๆ" แคลิสตาหยิบหลอดแก้วขึ้นมาในมือ หมุนไปมาเล่น เพื่อความแน่ใจ ข้าขอทดสอบโลเบานะเด็กน้อย พูดจบเธอโยนหลอดแก้วขึ้นไปกลางอากาศ น้ำยาในขวดกลายเป็นกลุ่มคนธาตุทั้งไฟ น้ำ ลม และดิน ผสมสลักสับสนกลางห้อง ลองควบคุมดูสิ ทุกธาตุในเวลาเดียว ซิกนาหลับตานิดเดียวก่อนเหยียดมือออก เปลวไฟอ่อนจาง สายลมไหลวน หยดน้ำหมุนลอย ก้อนดินเล็กๆ เกาะกันสั่นระริก ธาตุทั้งสี่ค่อยๆ รวบรวมเข้าหากันอย่างช้าๆ แม้จะไม่เสถียรแต่กลมกลืน พอควบคุม แคลิสตราปรบมือเพลินๆ โอ้จริงด้วยสินะ สมองกับระบบเวทของเจ้ามันปรับสัญญาณได้ทุกธาตุพร้อมกัน แต่ปริมาณมานาน้อยเกินกว่าธาตุหลักจะเด่นออกมา น่าสนุกชะมัด เธอกระซิบเบาๆ ดวงตาเป็นประกายเหมือนค้นพบของเล่นใหม่ รู้ไหม เจ้าเด็กน้อย นายคือวัตถุดิบวิจัยที่ perfect มากเลยล่ะ ซิกมาหน้าเหงื่อตก หมายถึงอะไรครับ เธอยิ้มเซ็กซี่แต่แฝงความซาดิสนิดๆ หมายถึงว่าข้าจะเล่นกับพลังของเจ้าให้สนุกยิ่งขึ้นยังไงล่ะ <laughs> บทสรุป ศาสตราจารย์มิลวินพูดปิดท้ายด้วยน้ำเสียงเรียบ จากนี้ไปเจ้าจะเข้าสู่การฝึกควบคุมขั้นแปรผสม กับโปรแกรมลับเฉพาะของข้ากับแคลิสตรา เราจะปั้นเจ้าจนโลกใบนี้ตั้งมองเจ้าด้วยสายตาใหม่ ซิกมามองทั้งสองคนอย่างเงียบๆ ลูมิน่ากระพือปีกเบาๆ พลางทำหน้าเหมือนหวั่นใจแทนเจ้านายตัวเอง นี่มันกำลังจะเป็นการฝึกที่ไม่ธรรมดาแน่
Soft glow in the dark where I stand alone. Whispers of the moon pull me back to the unknown. Heart beating faster, faster. What am I chasing after? A shooting star, a fleeting spark. The secret's heavy in my heart. I'm the last light, shining bright, fighting for love in the endless night. My power fades with every tear, but I'll keep going till the end is near. Oh, starlight secret, don't Disappear. Winds howl, but I never lose my ground. Magic in my veins keeps the world spinning round. A girl, a weapon, a fragile dream, balancing the edge of what could have been. A lonely wish, a fragile flame. The world depends on my hidden name. I'm the last light, shining bright, fighting for love in the endless night. My power fades with every tear, but I'll keep going till the end is near. Oh, starlight secret, don't disappear.